อันนี้มีช่องหวัดเสียวอยู่หน่อยอ่ะ
เจ้า
อ้าวก็สวนสิริกิติ์
อ๋อนี่กระจกที่แบบกิน แล้วพอสวนสัตว์เชียงใหม่ที่รถราง ตกนะมันเหลือเสาที่ไว้อะเฮ้ยมาทำทางคนเดินเนี่ย มันว่าทำมาได้เตี้ยยังแบบได้เมื่อ
อ๋อรถรางนั่นน่ะนะ
รถรางเนี่ยมันไม่ได้ใจ
เจ้า ก็คือน้ำแฝงตางเตียวเหนียว
อืม